สภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญสมาชิกสามัญที่เป็นสมาชิกติดต่อกันไม่น้อยกว่า 6 เดือน นับถึงวันเลือกตั้ง ร่วมเลือกนายก กรรมการ และประธานคณะกรรมการวิชาชีพแต่ละด้านของสภาวิชาชีพบัญชี ในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ประชุมวิสามัญสมาชิก เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง เวลา 15 นาฬิกา ปิดหีบลงคะแนน ณ ห้องบอลรูม 1-3 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ร่วมกันใช้สิทธิ์ สุจริต โปร่งใส และมีจรรยาบรรณ มาร่วมพลังเลือกคนเก่งเข้ามาทำงาน เลือกคนชำนาญเข้ามาทำหน้าที่ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งของสภาวิชาชีพบัญชีได้ที่ www.tfac.or.th อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ